แม้จะพลาดจุดโทษในเกมแรกกับทีมชาติไทย แต่ทว่าโดยรวมถือว่าเป็นฟอร์มที่น่าพอใจสำหรับจู๊ด ซุ่นทรัพย์ เบลล์ครับ และต่อไปนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แฟนบอลหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเจ้าตัวเลยครับ จู๊ด เบลล์เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคมปี 2004 ที่เมืองชิปเพนแฮมทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษ มีคุณพ่อเชื้อสายไอริช ส่วนคุณแม่เป็นชาวไทยครับ ทำให้เขามีสิทธิ์เลือกลงเล่นให้กับทั้งทีมชาติอังกฤษ ไอร์แลนด์ และไทยครับ เขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมคอลในท้องถิ่นก่อนจะพัฒนาอย่างรวดเร็วและย้ายไปอยู่กับสวินดอนทาวน์สโมสรในลีกทูของอังกฤษครับ จากนั้นด้วยฝีเท้าที่โดดเด่นเขาถูกสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีดึงตัวไปร่วมทีมเยาวชนตั้งแต่อายุเพียง 13 ปี และพัฒนาต่อเนื่องภายใต้ระบบอะคาเดมี่ระดับโลกครับ จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติอังกฤษในหลายรุ่นอายุครับ ทั้ง U15 U16 U18 และ U19 โดยเฉพาะผลงานในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี เขายิงไปถึง 6 ประตูจาก 7 นัดที่ลงเล่น รั้งอันดับ 2 ดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของทีมชุดนี้ เป็นรองเพียงเจดอนซานโชที่ทำไว้ 8 ประตูจาก 11 นัด จากการรับใช้ทีมสิงโตคำรามรุ่นอายุนี้นั่นเองเลยครับ ในปี 2021 เชลซีมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกให้กับจู๊ด เบลล์ และในปีเดียวกัน โทมัส ทูเคิลกุนซือของทีมชุดใหญ่ก็ได้ให้โอกาสเจ้าตัวนั้นลงสนามในศึกคาราบาวครับในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งถือเป็นการเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของเชลซีอย่างเป็นทางการครับ จากนั้นเส้นทางของจู๊ด เบลล์ก็ถือว่าได้มีโอกาสย้ายไปสังกัดอยู่กับหลายๆทีมที่เรามักจะคุ้นหูรู้ชื่อเป็นอย่างดีครับ อาทิเช่นท็อตแนมฮอตสเปอร์ คอร์โดบาในลีกของสเปน จนกระทั่งต้นสังกัดปัจจุบันคือกิมสปีทาวน์ในลีกทูของอังกฤษแหละครับ ว่ากันตามตรงแม้ผลงานในอังกฤษของเจ้าตัวณตอนนี้อาจจะยังไม่เปล่งประกายมากนัก แต่ทว่าการตอบรับการเรียกติดทีมชาติของจู๊ด เบลล์กับทีมชาติไทยนั้นถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญของฟุตบอลไทยที่กำลังขาดแคลนกองหน้าธรรมชาติที่ไว้ใจได้ในช่วงหลังครับ แฟนบอลไทยคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คิดว่าแข้งลูกครึ่งวัย 21 ปีรายนี้จะสามารถพิสูจน์ตัวเองและเพิ่มมิติใหม่ให้แนวรุกทัพช้างศึกได้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คิกออฟ ด้วยนะครับ